สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะส่วนทุกคนมาเห็ดกวัวคาโมเล่กินไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนเนะาะกัวคาโมเล่ก็จะเป็นอาหารกินลิ้นคล่องาสาวเม็กซิกันเนาะทุกคนกินคู่กับซีเปิซีนะแซ่บแซ่บทุกคนหรือว่าจะกินคู่กับข้าวจีกระไดเนาะแล้วแต่ตามความสะดวกของเฮามากเลยบันนี้เฮา,าก็ไปลงมือเห็ดพร้อมๆกันเลยขั้นตอนเ่อยรนเฮาก็จะมาพาอะโวคาโดก่อนเนาะทุกคนเนะาะเฮาก็จะพาอะโวคาโด แล้วเขาก็จะปอกเปลือกออกเนาะทุกคนเนาะปัจจัยสําคัญเลยเนะาะต้องมีอะโวคาโดเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะใส่ซ้อมติกแบซนีให้ละเอียดดีเลยหรือว่าทุกคนจะใส่เป็นมีดสับหรือว่าใส่เป็นเครื่องบดกระไดเนาะและ้วตามความสะดวกของทุกคนเลยทุกคนในเมื่อเาอาอะบวคาโดของเขาละเอียดดีแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะผักปะไว้ก่อนเนาะแล้วเขาก็จะมาซอยห้อมแดงเนาะทุกคนเนาะ ซอยห้อมแดงแบบมุนม,นมนละเอียดดีแล้วลก็ใส่ถ้วยปลาไว้นถาวเกากเจอ่ามีมักแต่งเนาะทุกคนเนาะทุกอย่างแมนจะสับละเอียดน้อยๆยแบบซีเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มักเลนเนาะทุกคนเนาะถ้าเป็นมักเลนใหญ่จะใส่เต็มเนื้อมักเลนเลยทุกคนแล้วก็ผักห้อมเนาะทุกคนแล้วก็มักหนาวเนาะ เผือพริกไทยาปาปิการนะทุกคนเนะมาะมะมลองเอลิทเอลินก็จะใส่ถังเผ็ดแลนะบเผ็ดเนาะแล้วก็าบาิลิกเนาะทุกคนเนาะใส่บาิลิกแห้งเนาะแล้วก็น้ำมันมะกอกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยทุกคน แล้วก็ซีมอรสซารเนาะฮามันได้รสซาร์ทึกป้าเขาแล้วก็พร้อมเซิฟเลยทุกคนเซิฟพร้อมซีบอันนี้เนาะอแซบแซบทุกคนถ้าเป็นยุ่เมืองลาวหรือว่ายู่เมืองไทยเขาก็จะไซ้เป็นแบบขนม่าคอนนี่กระได้เนาะทุกคนเนาะแบบนั้นเนาะกินคู่กันได้เลยเขาก็จะกินไปพร้อมๆกันเลยทุกคนแซบขนาดเป็นข้องกิ่นลิ้นแบบว่า แซบคักเนาะแกมเบียรกระไดกินแบบเป็นแบบว่าข้องกินลิ้นได้ทึกใจขนาดเลยทุกคนกินได้เพลินๆเลยเนาะแบบว่ากินแบบได้กินแล้วแบบบ่อยากเสาร์เลยเนาะทุกคนเนาะแซบตีขนาดเนาะรสซาดคล่องกลัวกาโมเล่กาจีมีรสซตดหอมหมัน่นมีขวามเปรี้ยวความเค็มน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ รสชาดววาแบบว่าแบบคล้ายๆคือสลัดเลยนะทุกคนเนาะสลัดอะโวคาโดนะทุกคนเนาะทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อแซ่บขนาดทุกคนอ่าผู้ใหญ่กินได้เด็กน้อยกินดีเนาะอะโวคาโดก็จะเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพนะทุกคนเนาะอ่ามามองเอลิณเอลินก็นจะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย